พี่นายว่า
กิน
หัวนั่นของนั่นใช่ไหมบอกไม่ใช่หินนี่ตัวนี้ เราก็เลยบอกมันของหัวดอกเด็กเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ อันนี้เต่านั่นเขาเอามาไว้ที่เพื่อน แล้วมันกินน้อยมากเลยแต่โตขนาดนี้
ตะพาบน้ำครับตะพาบน้ำ ยี่สิบหกกิโลครับตัวนี้ ค้นพบโดย
สุลต่าน
สุราตานเหรอครับ ค้นพบโดยกวางครับผม อยู่หน้าร้านครัวข้าวต้มพอดีเลยครับ พร้อมกับลูกเต่าหนึ่งตัวครับเนี่ย
โอ้สุดยอดเต่าเลย
อันนี้เรียกว่าเต่ายางนะครับ อันนี้เรียกว่าพ่อตะพาบน้ำครับ ยี่สิบหกกิโลครับตัวนี้ ตอนนี้อยู่ที่สำนักสงฆ์ทุ่งศรีมหาโพธิ์นะฮะ จังหวัดพังงาครับ มาดูมาชมได้แต่อย่าอย่าอย่าจับไปขายอย่างเดียวนะครับ
อืม
เพราะว่าน้องที่เดลี่ฮาร์ดอ่ะเขาบอกว่าเขาจะมาซื้อเขาไม่รู้ เขามี